ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งพรรคประชาชนได้เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างว่าพรรคประชาชนได้มีการเตรียมผู้อภิปรายไว้หลายคน หลักๆก็จะมีการพูดถึงในเรื่องเหตุผลความจำเป็นว่าทำไมจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แต่ส่วนที่มีความสำคัญมากกว่าก็คือการพยายามชี้ให้ประชาชนเห็นว่า การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ จะเป็นการแก้ปัญหาปากท้องและคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคน และมีการเตรียมผู้อภิปรายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิเสรีภาพ หน้าที่ของรัฐ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย โดยจะให้น้ำหนักในส่วนนี้ไม่แพ้ประเด็นทางการเมืองหรือเรื่องอื่นๆณัฐพงษ์กล่าวว่าส่วนอีกเรื่องที่คิดว่าน่าจะมีความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือ เรื่องของรูปแบบที่มา หรือว่าสูตรของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญ เข้าใจว่าตอนนี้แต่ละพรรคไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทย หรือพรรคประชาชน ก็อาจจะมีข้อแตกต่างในรายละเอียดกันอยู่ และอาจจะต้องสู้และให้เหตุผลกันต่อว่า ควรต้องใช้ร่างของใครใดเป็นร่างหลัก เพราะว่าทิศทางตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล หรือสวก็น่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือรับทุกร่าง เพียงแต่ว่าจะใช้ร่างใครเป็นร่างหลักที่เวลานี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเท่าไหร่ เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยระบุว่าจะใช้ร่างของพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลักพรรคประชาชนยอมรับได้หรือไม่ นายณัฐพงษ์กล่าวว่า แต่ละพรรคก็น่าจะต้องชูร่างของตัวเองเป็นร่างหลักอยู่แล้ว แต่ตนคิดว่าสิ่งสำคัญกว่าคือ การที่เราจะต้องมีผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด ซึ่งคงต้องมีการให้เหตุผล มีการพูดคุยกันฝ่ายกลไกของวิปในช่วง2วันนี้ว่าจะเอาอย่างไร แต่สุดท้ายแต่ละส่วนเขาก็คงมีสิทธิ์ที่จะเสนอร่างของตัวเองเป็นร่างหลัก และให้ลงมติกันไปตามนั้น หากเสียงของรัฐบาลเพิ่มขึ้นจาก 146 เสียงเดิม จะส่อขัดต่อ MOA ที่ทำไว้หรือไม่ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยระบุว่าจะไปห้ามคนที่มาโหวตให้ไม่ได้ณัฐพงษ์กล่าวว่า เรื่องของเสียงของรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนั้น ก็อาจจะต้องดูเป็นวาระ หรือดูเป็นเรื่องๆไป อย่างเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อันนั้นเป็นการแบ่งได้ชัดที่สุดว่า ใครเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลกันแน่ แต่เรื่องของรัฐธรรมนูญบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นวาระที่อาจจะใช้ในการแบ่งระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลขนาดนั้น เพราะเป็นประเด็นที่ต้องอาศัยเสียงของทุกฝากส่วนในการผลักดัน ถ้าเราดูในเรื่องเงื่อนไขของการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งในวาระ1และวาระ3นอกจากจะใช้เสียงของสว1ใน3แล้ว ก็อาจจะต้องอาศัยเสียงของฝ่ายค้านด้วย ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้จึงทำให้วาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อาจจะไม่ได้เป็นวาระที่ใช้เป็นจุดตัดว่า ใครเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลกันแน่ เพราะต้องอาศัยเสียงของทุกคนจึงจะสามารถเดินหน้าแก้ไขได้ เมื่อถามว่าฝั่งพรรคเพื่อไทยแสดงความกังวลว่าพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย อาจจะรวมกันแล้วผลักร่างของพรรคเพื่อไทยออกณัฐพงศ์กล่าวว่า ตนคิดว่าไม่น่าจะมีข้อห่วงใยอะไรในตรงนั้น เพราะว่าตอนนี้เอาเฉพาะในส่วนของพรรคประชาชนเองเท่าที่มีการพูดคุยหารือ ก็เห็นไปในทิศทางเดียวกับภาพรวม ที่พรรคอื่นๆ หรือแม้ต่อสวบางส่วนก็มีการสะท้อนความเห็นออกมาแล้วว่า ควรจะต้องรับไปทุกร่างของทุกคน เพื่อที่จะได้พูดคุยในรายละเอียดและข้อแตกต่างในวาระ2และ 3 เพียงแต่ที่อาจจะยังเห็นไม่ค่อยตรงกันก็คือ ในเรื่องที่ว่าจะใช้ร่างของใครเป็นร่างหลัก มาต่อกันที่นายณัฐวุฒิใสเกื้อวิเคราะห์ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของสามก๊กสีแดง สีน้ำเงิน และสีส้มจะเข้าที่ประชุมรัฐสภาพรุ่งนี้ ผมเคยเสนอให้พรรคคู่ดีลตาม MOA เสนอร่างร่วมกันเพื่อแสดงเจตนมตามที่ประกาศว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญ คือเป้าหมายสูงสุดของการตั้งรัฐบาลชุดนี้ แต่นอกจากไม่เสนอร่างร่วมกันแล้ว เรายังไม่เห็นภาพการหารือระหว่างสองพรรคหรือภาพน้ำเงินกับส้มจับมือกันไปคุยกับสวด้วย เพื่ออธิบายเนื้อหา เป้าหมาย และชวนกันร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย นายกอนุทินพูดในสภาอ้างว่า ใครเสนอให้ไปคุยกับสว เท่ากับวางกับดักให้ท่านทำผิดกฎหมาย ไปก้าวก่ายแทรกแซงสภาสูง แม่ท่านนายกก็คดีหัวสวยังคูดโครมครามว่าไม่กลัว แค่ไปคุยกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญให้ชาวบ้านเห็นความตั้งใจจริง แล้วตบท้ายตามสูตรว่า ฝากสวพิจารณา รัฐบาลเคารพการตัดสินใจ จะผิดอะไรตรงไหน ตอนหัวหน้าเท่งพูดเรื่องดีลครั้งแรกต้นเดือนกรกฎาคม ช่วงหนึ่งก็พูดถึงพรรคการเมืองที่คุยกับสวได้ แปลว่าคาดหวังพลังบวกด้านนี้ของสีน้ำเงินอยู่แล้ว แต่ไม่มีรูปธรรมใดๆ ยิ่งเห็นข่าวพรรคภูมิใจไทยคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล เชิญรองนายกบวรศักดิ์เข้าให้ข้อมูล ก็ยิ่งแปลกใจว่าทำไมไม่คุยกับสีส้มด้วย นัดกันต่างหากไม่ต้องวงเดียวกับพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้ หรืออีกมุมคือ สีส้มทำไมไม่เปิดเกมรุก ชวนนายกกับแกนนำพรรคสีน้ำเงิน มานั่งคุยกันชัดๆ พอเสนอคนละร่างก็มีประเด็นว่าร่างของใครจะเป็นร่างหลัก แม้ในที่สุดจะรับหลักการทั้ง3ร่าง แล้วไปว่ากันในชั้นกรรมาธิการ แต่ตามข่าวเห็นพรรครัฐบาลจะยึดหลักร่างภูมิใจไทย แล้วพรรคประชาชนคิดเห็นอย่างไร ในฐานะเจ้าของดีลควรเสนอให้พรรคน้ำเงินรับร่างสีส้มเป็นร่างหลัก เพราะว่าโดยเนื้อหาก็ถือว่ามีความแตกต่างกันอยู่ และส่วนที่แตกต่างกันนั้นอาจจะทำให้เกิดสสรสีน้ำเงินขึ้นมาได้ ในชั้นกรรมาธิการผมอยากเห็นพรรคประชาชนเป็นประธานโหวตให้เขาเป็นนายกขนาดนี้อย่างน้อยก็ต้องได้ลูกเกรงใจมีอะไรในที่ประชุมจะได้พูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลและสวได้สีส้มดูถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อสีน้ำเงินมากไปหรือไม่ถ้าแก้รัฐธรรมนูญสำคัญที่สุดใน MOA ที่ทำอยู่ตอนนี้ดูยังไงก็ไม่เหมือนเราควรเห็นอะไรที่ชัดเจนมีน้ำหนักมากกว่านี้ไม่ใช่ทำในบรรยากาศและวิธีการเหมือนเสนอกฎหมายทั่วไปฉบับหนึ่งสีน้ำเงินกับสวเขาไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญเคยขวางให้เห็นชัดๆมาแล้วปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้รอดยาก